สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะคะ อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ กับแม่ปอนะคะอุ้ยแสงมันไม่ได้นะพ่อตรงนี้ นะคะ วันนี้หลังจากที่ <coughs> ไลฟ์สดกลุ่มปิดเสร็จไปแล้วนะคะ รอบที่ยี่สิบสามใช่ไหมพ่อ ยี่สิบสามแล้วก็ ไปรับเชิญนะคะศิลป ศิลปินภูไทยที่จังหวัดกาฬสินธุ์คำม่วงนะคะพี่น้องกันแล้วแล้ววันอาทิตย์เมื่อกี้หมู่ว่านนะคะหมู่ว่านกับ วันจันทร์นะคะวันจันทร์กับพักผ่อนหนึ่งวันเต็มเต็มพี่น้องบ่เห็นอย่างเลย แต่ว่ากับฟังเพลงโชว์เพลงอย่างคิดโชว์ตลอดจังสินะครับแต่ว่าเมื่อวานก็ถือวันวันพักผ่อนวันหนึ่งสินะพี่น้องก็พักผ่อนเต็มที่แล้ว แล้วก็วันนี้ก็ลุยงานต่อนะคะลุยงานต่อนะคะ แล้วก็แม่ปอก็อยากฝาก ฝาก เอฟ ซี นิดนึงนะคะก็คือ เวลาจะมาเม้นอะไรใน YouTube อะไรประมาณนี้แม่ปอเข้าใจนะคะ เข้าใจในความหวังดีหรือว่าอะไรหลาย ๆ อย่างของ ของ เอฟ ซี นะคะพี่น้อง แต่ว่า เอฟ ซี ก็ต้องก็ต้องคิดอ่าว่า เราอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้ ความคิดที่ตัวเองคิดมาแล้วมาเม้นอ่ะอ่า ปอหรือใครก็แล้วแต่ที่ทำช่อง YouTube เราเขาอาจจะไม่ได้คิดเหมือนที่ เอฟ ซี เม้นก็ได้ ก็ต้องเข้าใจด้วยเวลาที่อ่าเขาโต้ตอบกลับคืนไปอย่างเงี้ย ก็ต้องกลับไปคิดด้วยไม่ใช่ว่าอ่า ตัวเองเม้นมาแล้วคิดมาแล้วจะถูกที่สุดจริงๆนะพี่น้อง ความคิดของคนเรามันไม่เหมือนกัน จุดประสงค์เจตนาของคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะ พอเราส่งสารมาแล้ว แล้วเขากลับสารไปให้ตัวคุณเองแล้วเขาไม่ได้คิดแบบเดียวกันกับคุณ คุณก็ต้องคิดอีกมุมหนึ่งด้วย ไม่ใช่ว่าคิดแค่มุมของตัวเองที่เม้นออกมาในสินะพี่น้องก็ต้องเข้าใจในจุดนี้นั่เพราะว่าคนสาธารณะก็มีความคิดมีชีวิตจิตใจเหมือนคนปกติทั่วไปแหละพี่น้อง ถ้าโต้ตอบไปหรือแรงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องรับผลที่ มันก็ต้องเป็นนักสันละพี่น้องนะครับ ผู้ใดด่าเฮากลับมาเฮาก็ต้องด่ากลับบ่แม่นว่าสิอยู่ซื่อๆนะครับพี่น้องเฮาก็เป็นคนคือกันจังซี่นะ ก็อยากฝาก เอฟ ซี ไว้ก่อนนะคะ แต่ก็ไม่ได้ดราม่าอะไรแต่อยากชี้แจงนะคะแล้วก็วันนี้เริ่มต้นหลังจากที่พักผ่อนเต็มที่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะไป วางโครงนะคะ วางโครงเวทีใหม่เพราะว่ารอบนี้เราจะวางเวทีด้านนอกนะคะ ด้านนอกแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการต้องฉากต้องเป๊ะนะคะ ฉากต้องเป๊ะแล้วก็ อะไรหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างต้องต้องต้องอลังกว่ากว่าเดิม เพราะว่ามันเป็นเวทีใหญ่ขึ้นนั่นสินะพี่น้องวันนี้ก็ต้องออกไปวางโครงวางอะไรเวที แล้วก็ ห้องแต่งห้องแต่งตัวนะคะของทีมงานด้วยสินะพี่น้องเราก็ไปวางแต่โชว์ก็ได้แล้วล่ะนะคะแล้วก็ไปวาง back pat pattern เนาะ blocking ซ้อมในวันนี้นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปลุยงานในส่วนของไลฟ์สดกลุ่มปิดพี่น้องตอนเช้านี้ก็คุณแม่ก็โทรมาแล้วนะคะ เราก็จะไป ถ่ายงานกับคุณแม่ก่อนเล็กๆน้อยๆนะคะถ่ายงานอ่าพรีเซนเตอร์นิดนิดหน่อยๆนะคะวันนี้ก็ จะไปถ่ายก่อนแล้วค่อยจะไปทำงานนะคะวันนี้ก็พ่อบิ๊กขับรถมาให้เหมือนเดิมนะคะ พ่อบิ๊กก็จะไปทำธุระนะคะ ลาพี่น้องโอเคค่ะเดี๋ยวยังไงนะคะเดี๋ยว จะถึงแม่แพรแล้วแม่แพรออกมาข้างนอกแล้วสถานที่ถ่ายแล้วนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยนะคะ พี่น้อง มาถึงแล้วนะคะมาถึงบ้านแล้วบ้านพักนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ก็แวะไปถ่ายงานอยู่อ่าอยู่เรื่องนะคะแม่ปอก็ไปดักอยู่เรื่องนิดนึงวันนี้ก็เลยว่าจะมาถ่ายงานต่ออยู่บ้านก็เลยบ่ทันได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่าอ่าเฮาสิถ่ายงานจังใดแต่ว่าพอดีผ่านตลาดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ซวงพี่น้องแม่แพ้เพิ่นบ่ซวงเพิ่นอยากกินตำบักหุ่งอ๋อ
ค่ะ
แม่ต้อยสวัสดีแน่
อ๋อสวัสดีค่ะ
ให้แม่ต้อยไปเอามีดมาให้พี่น้องนะคะมันเพิ่นอยากกินตำบักหุ่งเพิ่นบ่ซวง
คือเป็นตาต่ำแสบนี่ล่ะออกบ่อยแปรอยู่ละ
อัน อยู่ตลาดเรื่องเก่า
เออ
อยู่ตลาดเรื่องเก่าเพิ่นซื้อเพิ่นอยากว่าซั่นถ่ากินน้ำกัน
บักฮวง บักฮวงแบบนี้ต่ำแสบเลย
มันกรอบเนาะ
แม่น
สีฟานกันพี่น้อง แม่ต่อยเพิ่นมาเล่นกับยายทวดพี่น้อง
อัน พอดีแนมขึ้นมาบ่เห็นผู้ใดอยู่น้ำเพิ่นก็เลย
อืม
เอาผ้ามาเก็บก็เลยนอนเล่นน้ำเล่า
โอ้ ฟานมาหงก่อน พี่น้องคะ เพิ่นว่าแม่ปอตำบักหุ่งแซ่บว่าซั่น
เสียดายบ่มีอีปูดองเนาะ
เออ
อีปูดองมันมีแต่ว่ามันต้องกระดองหมู่บ้าน
อุ้ยเอาโลดแม่ต้อยมันจะหอม
โอ้ได้เลย
เอาให้แน่
นี่ละดองอยู่ทั่วเฮาล่ะเดี๋ยวจะมา
อุ้ยมีกระปูน้ำพี่น้องแซ่บมื้อนี้รับรอง โดยเชฟปอนะคะกำลังปอบักหุ่งอยู่ นี่ เดี๋ยวเราจะมาสับมะละกอกันนะคะ นี่ค่ะ ย่ำเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเราจะมาตำกันเลย ใส่พริกลงไปนะคะนี่ก็ สิพอดีดอกพี่น้องบ่เผ็ดคักนะคะ ก่อนจะตำเราก็ต้องใส่ผงชูรสด้วยนะคะใส่ผงชูรสนะคะ พอประมาณ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง นะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ พี่น้องนะคะ แล้วก็โขลกตำๆเลยนะคะแม่ปอจะบ่ใส่กระเทียมเลยพี่น้อง แม่ปอจะบ่ใส่กระเทียมเพราะว่า มันมันจะโอโอแม่ปอบ่มักนะคะ แล้วก็มะเขือเทศค่ะ แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวต้องเป็นแบบ มะนาวสดๆเลยพี่น้องมันจั่งสิแซ่บ แล้วก็โขลกให้เข้ากันนะครับ ต้องโขลกให้น้ำบักนาวน้ำมะเขือเทศเข้ากันก่อนพี่น้อง แล้วก็ มีกระปูดอง กระปูดองพี่น้องเมื่อกี้ฝนตกนะคะ เมื่อกี้ฝนตกหลายแม่ต้อยเพิ่นก็เลยได้มามาดองนะคะ เราก็โขลกเข้ากันดีแล้วนะคะ กระปูก็ใส่ไปเลย กระปูนานะคะ แม่ปอจะใส่ตอนนี้เพราะว่าตอนโขลกให้มันเข้ากันมันจั่งสิหอมนะคะ นี่นะคะ แล้วก็โขลกโขลก
โอ้เสียงต่ำคือเป็นตาแซ่บแต่เนาะจ้า
<laughs> ส้มตำค่ะยาย
จ้า
นี่พี่น้องมันจั่งสิได้มันจั่งสิได้กินกับปูนะคะกับสิใส่จั่งซี้นะคะ ต่อไปก็ปลาร้าค่ะ อันนี้ใส่ปลาร้าขวดด้วยพี่น้อง เพราะว่า เป็นสูตรลับของแม่ปอยี่ห้อนี้นะคะก็โขลก แม่ปอจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ พี่น้องได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็ มะละกอลงไปเลยค่ะ ตำหลายๆโหลด แม่ปอว่ามีคนถือให้เดี๋ยวจะโขลกก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็โขลกเรียบร้อยแล้ว ได้รสชาติเรียบร้อยแล้วเราก็จะเทนะคะ เทลงถาดเลยนะคะ นี่ค่ะ เทเลยพี่น้อง อืม แม่ปอก็ห่อหน้าแตก เราจะตำแบบบ้านๆนะคะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ส้มตำแบบบ้านๆกับปูนาแล้วก็จะมีเม็ดกระถินด้วยพี่น้องเดี๋ยวเราไปโรยอยู่ตรงนู้นนะคะ ไปะเราไปดูคุณแม่ทานกันเลย เสร็จแล้วค่ะวุ้ยคุณน้ำ
อุ้ยข้าพเจ้าหิว
นะคะแล้วก็มีกระปูนะนะคะ พี่น้องตำแบบบ้านๆนะคะ
อุ้ ยจะมาจะใส่บักกะปู
แม่ต่อยเพิ่นดองไว้พอดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
กระบอกกระปูแม่ป้า
อ๋อ
หรือว่าอันดองหรือว่าอันดองมือไม่นวล
ผู้ใดดองไม่ป่าดองบ่
บ่ให้ให้พวกเงินให้อันอีอีหลาบ้านนาไปซื้อปูมาดอง
อ๋อ
อืม
มาโนสีมานาง
มานุช
มาซิมฝีมือไม่ปอเท่ากันแน่นี่
<laughs> บ่ได้ตำโดน อืมนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็นแบบ ไปถ่ายงานพี่น้องถ่ายบ่ทันได้แล้วบัดนี้ก็แม่ข้อยคืออยากแนวส้มๆเปรี้ยวๆแท้เป็นแบบบ่ส่วงเพิ่นว่า
บ่ส่วงอีหลี
อืม ก็เลยอืมมีหยังหรือเปล่านี่หือ
อืม โอ้ยอยากกินซื่อๆบ้าเด้อ
เอาเหรอ จากเราเห็นจมหลายมื้อล่ะ เห็นจม อันนี้ก็จะเม็ดกระถินโรยอะไรแม่
โรย โรยแค
โรยแค่
ดีใจตัวนอนตัว
พี่น้อง นะคะ เลิศเลิศฉ่ำๆเว้ย เปรี้ยวปาก
เอิ้นไม่ชิมไม่กินเลย
ของมากเพิ่นพี่น้อง นะครับ
โต๊ดเหม็นบัดนี้พี่น้อง
<laughs> เนี่ยพี่น้องก่อนที่เราจะไปถ่ายงานนะคะ
นี่หนูมาเอาให้บอกให้ถึงเอารถให้ลูกเขารถเซ็ตออกแล้ว
ข้าวปุ้น เอา ใส่จานได้ไหมหรือใส่นั่นเลยบ่เออ
รถไปซ่อมไม่ได้แน่
ใส่จานดีกว่า
แล้วแต่ใส่จานไผจานมันดีกว่า
อืม
เออถ้ามันกินบ่เบิดเสียดาย
เออ
วันนี้ก็
รถเซ็ตออกแล้ว
น้องนุชซี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ไปด้วยกันมา
ทายงานให้บอสจ้า
เออนางเอกขี่
อืมนะคะ มาเข้ามาฉ่ำกันเลยพี่น้องเขาจังไปทายออกกล่องทายไหม
เดี๋ยวขอชิมมันก่อน
ขอชิมมังกรเอา
รถถามมาไปเที่ยว
น้ำปลาอยู่นะแม่น้ำปลาใส่ข้าวปุ้น
ฮะ
น้ำปลาถ้าใส่ข้าวปุ้น
บอกแล้วเขาซิมตำบักหุ่ง ยั่วๆให้กัน
อันไหนอันไหนก่อน
กับปูน้ำแน่กับปูน้ำแน่
เดี๋ยวจะฝ่าต้องกินเนื้อเนื้อก่อน
สิได้เปลี่ยนหยังมันบ่ได้สอนจักเที่ยรถนั่นมันหมอแบดบ่
อืม
อืม
มีหนูยางนั่นสิยางมันนั่นล่ะ
อือหือ
เป็นไงแม่
แบบซอสจ้ะ
อัน
สวงแบบมันแบบบานๆไงปลาแดกมันนั่น
เราบ่เราบ่ปิดนะ
ใช่
อันนั้นสิขี่มันระเบิดบาดหมอแบดเบิดก็เลยบ่ขี่
อืม
อืม
แม่
อืม
แต่หมอแบดนั่นล่ะเออจังเบิ่งถ้ายางมันบ่ดีก็สิได้เปลี่ยนนั่นล่ะยาง
คือว่าจิตต้องมาบอดอยู่บนบ้านจ้า ขึ้นมาขึ้นมาเลย
ฉ่ำบ่แม่
กระปูด้วยนี่
กับปูขากระปู
จะกินถ้าวันยังขนไป
เครื่องมันบ่ตายดอกเครื่องมันนั่น
อืม
ขึ้นมาจ้า
อืม
เปลี่ยนหยังรถได้สี่ปีนึงเด้
โอ้ยเอาล่ะน้ำลายแตก
เฮ็ดไว้แต่ยาง
จ้าจ้า
มาพี่น้องมาฉ่ำมาเลย นะคะ อื
ไม่ทีมงานขึ้นมาจ้า
ม โอ้ยพี่น้อง แซ่บสวงแห้ง
แซ่บอีหล
แซ่บอีหีลี
มันคือสิแซ่บอีหลี
นอแม่เนาะนอนอแม่เนาะนะ
ฮะ
มากหลายเพลงเลยพี่น้อง
มากแล้วจะลองกายมือ
แม่นเอ้าคุณแม่ก็คืนอีกว่าเหมือนกันเลยว่าพยาบาลจนแนมหนาเอ้าจบแล้ว
สร้างสีสันไง กลัวคนดูง่วงนอน
อ๋อเป็นมุกใช่ไหมอืมนะคะ
เออ
เรียบร้อยปะนี่พอยายตอมน้อยร้อยล้านเพิ่นมาตาอันใช่ก็แม่ก็ได้เขาวปุ้นน้ำปลาแดงมาตอนอีกพี่น้องนะคะ
คอยกระซืบมีกะทิมาอีกโอ้ย
มีกะทิเต็มหนึ่งพี่น้องนะครับโอเคมื้อนี้กะ คลิปยาวแล้วก็เลยเดี๋ยวคลิปบรรยากาศทางงานจังเอาอีกรอบนึงนะคะมื้อนี้ก็เรียบร้อยนะคะ
เรียบร้อย
ตำบักฮุงตำบักแซวตำบักซอยอาอากาศคุณแม่จะเป็นแบบวิ่งเวียนหยังกับตังคอยติดตามด้วยพี่น้องเด้อจังใดสิมารายงานผลให้ฟัง
โอ้ย ล่าสุดกินผสมโออีกไหม
กินมาส่งโออีกแล้ว โอเค พี่น้องมื้อนี้ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์แม่ปอนะคะ ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดของพวกเราด้วยนะคะ แสงทองฟินแลนด์ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย